คุยกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปคุยกันด้านในนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะดูไม่รู้เรื่องนะคะ เดี๋ยวไปดูผีเสื้อตัวจริง ดูด้านใน ตอนนี้ก็ดูภาพไปก่อนนะคะ ดูตัวหนอนตั้งแต่เริ่มเกิดนะคะ เดี๋ยวค่อยคุย หมอไม่ต้องเข้าดีกว่า
แมลงเกิดขึ้นครั้งแรกบนโลกใบนี้ ย้อนไปได้ราว ห้าร้อย ล้านปีมาแล้ว
เสื้อตัวผู้ตัวเมียผสมพันธุ์นะครับ ตัวเมียก็จะไปวางไข่บนพืชอาหาร อันนี้เป็นไข่ของผีเสื้อ หนอนมะนาวนะครับ ตัวนี้จะเป็นไข่ของผีเสื้อหนอนมะนาวจะมีอยู่หนึ่งจุดเล็กๆบนใบไม้นะเดี๋ยวจะตกให้ดูทีละตัว นี้เอ่ย เล็กๆนะครับ
พี่พี่พร้อมขอคุณครูดู
จ๋า อันนี้นะครับคือหนอนของผีเสื้อหนอนมะนาวนะครับ ตัวนี้เนี่ยตอนเขาเกิดมาจากไข่เนี่ยเขาจะเป็นหนอนตัวเล็กๆก่อน แล้วเขาก็จะกินใบไม้ไปเรื่อยๆครับ กินกินกิจวัตรหลักๆของเขาคือกินแล้วก็นอนนะครับ กินแล้วก็นอนนอนตื่นมาหิวก็กินต่อนะครับ
เหมือนใครก็ไม่รู้
แล้วเขาก็จะกินอยู่นะครับ ก็จะลอกคราบประมาณ สี่ถึงหก ครั้งเพื่อขยายขนาดตัวนะครับ
เหมือนเหมือนใครก็ไม่รู้
เพื่อขยายขนาดตัวจะใช้เวลาอยู่ประมาณสามอาทิตย์นะครับ ในการเป็นหนอนอ่ะใครยังไม่เห็นบ้างเอ่ยผ่านร้อนผ่านหนาวมาเรียบร้อยแล้วเป็นอะไรต่อเอ่ย
ดักแด้
ตัวหนอนก็จะกลายเป็นดักแด้นะครับ นี่คือดักแด้ของผีเสื้อหนอนมะนาวจากหนอนตรงเมื่อกี้ก็จะกลายเป็นดักแด้แบบนี้
อะตีสาม
เนี่ยฮะเขียวๆจะเห็นอยู่ติดอยู่ที่ฝา
ขอดูสิคะ
ในดักแด้
ว่าตกอ่ะนี่มันใบไม้
ดักแด้เนี่ย ตัวหนอนเนี่ยเขาก็จะพัฒนาตัวเองเป็นผีเสื้อนะครับพลังสารอาหารที่เขากินเข้าไปในช่วงตัวหนอนเนี่ยก็จะเอามาพัฒนาตัวเองให้กลายเป็นผีเสื้อในระยะนี้นะครับ จะใช้ ใช่เพราะว่าระยะนี้เขาเคลื่อนที่ไม่ได้ครับเขาก็จะต้องมีลักษณะใกล้เคียงกับใบไม้ เพื่อไอ้พวกนักล่าเนี่ยจะได้มองข้ามไป
เป็นหนอนมะนาว
ด้านนี้เราจะเห็นอยู่ตัวนี้คือผีเสื้อหนอนมะนาวตัวเต็มวัยนะครับ ตัวนี้ จากไข่จากหนอนดักแด้เขาก็จะออกมาเป็นผีเสื้อแบบนี้อ่า แล้วก็มีคำถามอ่าตัวหนอนเขากินอะไรนะ
ใบไม้
กินใบไม้แล้วพอเป็นตัวเต็มวัยเขากินอะไรเอ่ย
ไม่หวานหวาน
อ๋อ กิน น้ำหวานจากดอกไม้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ปากเขากลายเป็นลักษณะเป็นหลอดดูดเหมือนท่อแล้วนะครับ จากเดิมที่เขาเป็นตัวหนอนนี่มีปากแบบกัดแทะแล้วแทะใบไม้ ตอนนี้ปากเป็นท่อแล้วเขาก็จะไม่สามารถกินอาหารที่เป็นของแข็งได้ ก็จะต้องเปลี่ยนไปกินของเหลว จำพวกน้ำหวานต่างๆ จาก ใบจากดอกไม้จากผลไม้สุกนะครับอ่ะระยะเนี้ยเนี่ย เขาก็จะกินอาหารผสมพันธุ์วางไข่แล้วก็ตายนะครับ จะมีอายุอยู่ประมาณสองอาทิตย์นะครับ อ่ะแล้วก็ ถ้าน้องๆเห็นผีเสื้อเนี่ย แล้วก็เห็นปีกสีสันสวยงามเนี่ยไปจับเขาเนี่ย ก็เหมือนกับการทำให้อายุเขาสั้นลงนะครับ เพราะว่า ปีกเขาเนี่ย เป็นเหมือนกระดาษบางๆนะครับ แล้วก็เคลือบไว้ด้วย เกล็ด เคลือบไว้ด้วยเกล็ดที่มีลักษณะเหมือนฝุ่นแป้งนะครับ เกล็ดสีพวกนี้เนี่ยถ้าเราจับปุ๊บปีกเขาเสียหายเนี่ย จะทำให้การใช้ชีวิตการบินของเขาไม่สะดวก และอายุเขาก็จะสั้นลงอาจจะเหลือสิบวันหรือเจ็ดวันได้นะครับ ตัว
ตัวขนาดไม่เท่ากัน
บางบางทีผีเสื้อเนี่ย เราสังเกตจุดหลักที่สุดเลยของผีเสื้อเนี่ยแยกกลางวันกลางคืนเนี่ยคือตัวหนวดนะถ้าเป็นผีเสื้อกลางคืนเนี่ยเขาจะมีหนวดหลายแบบ มีหนวดเป็นเส้นขน มีหนวดเป็นแปรง มีหนวดเป็นขนนก แต่ถ้าเป็นผีเสื้อกลางวันเนี่ยจะมีแบบเดียวคือแบบกระบอง นึกถึงกระบองเบสบอล นึกถึงไม้เบสบอล โคนเล็กปลายใหญ่ นะครับ นี่คือผีเสื้อกลางวัน ลักษณะ บางชนิดอาจจะมีงอนิดหน่อย แต่ก็คือคงรูปอย่างนี้ คือด้าน ฐานเล็กแล้วปลายโตนะนี่คือผีเสื้อกลางวันเราจะสังเกตได้
พี่พี่พร้อมนี่คืออะไร อ่าเด็กๆครับ พี่พร้อมเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัคร ไม่มีสตังค์นะ ไม่มีค่าตอบแทนนะครับ งั้นทุกคนที่ที่มีความรักแล้วก็ อยากให้โลกเราสวยงามเนี่ยก็ต้องทำแบบพี่พี่พร้อม อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าจิตสาธารณะ คือมีจิตใจอาสานะครับอ่าเดี๋ยวตามพี่พร้อมไปแต่ต้องสุภาพเรียบร้อยนะครับ
ความรักมาหาครูแหลมแล้วค่ะ
มาเหน็บหูด้วยอ่ะสวยมาก
เออ ทัดหูด้วยค่ะ ไม่กล้าเดินเลยค่ะ
ตอนนี้เด็กๆก็เดินชม ในสวนของ สวนผีเสื้อที่เป็นสวน Open Air นะคะ มีพี่พร้อมที่เป็นอาสาสมัคร ของที่สวนผีเสื้อพาเด็กๆเดินชมกันอยู่นะคะ เราต้องเงียบๆ ผีเสื้อจะมาเกาะนะคะ
พยายาม
ขณะทำงานแล้วเข้ามาดูหน่อยมาขอบคุณพี่พร้อมพร้อมกัน ขอบคุณนะครับพี่พร้อมคุณครูหญิงทั้งวัน
ขอบคุณมากนะคะคุณพร้อม
เดี๋ยวขออนุญาตบางทีอาจจะมีเด็กเข้ามาจะให้เขาเงียบ
ก็ก็เข้ามาได้แต่อย่าส่งเสียงดัง
ๆนะเห็นไหม
เพราะว่าถ้าส่งเสียงดังเราจะไม่ได้อะไรนอกจากต้นไม้เปล่าๆ
อะไรเอ่ย
เขาจะขึ้นไปข้างบนหมด
อ่ะเงียบๆ
สวยครับ เติมโคนอีกครับ เพื่อนเพื่อนของเจ๋งอะอยู่ไหน
นั่นใบไม้ โน่นดอกไม้ รู้สึก สดชื่น ใต้เงาไม้ บนสายน้ำ รู้สึกร่มรื่นร่มเย็น เพียงแค่ฉันได้ตื่นขึ้นว่า ใน ยามเช้า เพียงแค่ฉันได้นั่งเล่น นั่ง ลง ใต้ร่มเงา ร่มไม้ เสียงอะไรดังแว่วมา สดใส ร่าเริง โอ้เสียงนก เสียงนกกระปูด เสียงวัว เสียงไก่ขันด้วย ได้เยือนกับสู่ชนบทเล็กๆง่ายๆงดงาม ในความทรงจำ เช่นใบไม้ เช่นดอกไม้ ดู สดชื่น ใต้เงาไม้ บนสายน้ำ รู้สึกร่มรื่นร่มเย็น เพียงแค่ฉันได้ตื่นขึ้นโอ้ ใน ยามเช้า เพียงแค่ฉันได้นั่งเล่นนั่งลง ใต้ร่มเงาร่มไม้ โอ้นั่นเสียงอะไรดังแว่วมา สดใส ร่าเริง โอ้ว่าเสียงนกเนี่ย เสียงนกกระปูดเสียงวัว เสียงไก่ขันด้วย ได้เยือน
แต่เวลาขี่จักรยานเนี่ย เด็กๆมองดูดิว่าสวน มันไกลมากแล้ววงมันไกลมาก เวลาเข้าห้องน้ำประกาศ นะครับของมูลนิธิกระจกเงา เรื่องที่เด็กหายตลอด ขอบคุณพร้อมกันครับ อาหาร ขอบคุณมากครับเชิญรับประทานได้ข้างหน้ามีไส้กรอกกับ กับปูอัด